ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ วันที่ 29 กันยา 2568 ผมโหโคตรดีใจเลยครับ เสียงสวรรค์มาจากนางฟ้านะครับ <laughs> ผมเรียกอาจารย์หมอว่านางฟ้าแล้วกันนะครับ อาจารย์นางฟ้า ท่านบอกว่า ไปโรงพยาบาลใหญ่ ผมอึ้งไปแป๊บนึง ผมถามว่าทำไมครับ แล้วอาจารย์นางฟ้าก็บอกว่า เดี๋ยวหมอจะผ่าให้ ท่านว่าอย่างนี้ ท่านก็เลยบอกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปโรงพยาบาลใหญ่นะ ผมก็ครับ โอ้โห ดีใจเฮ้ยท่านจะทำยังไงเนาะท่านจะให้เราได้ผ่าแล้วเราจะได้คิวตอนไหน แล้วท่านจะประจำเราได้ไหม ผมก็คิดอยู่ในใจ ผมก็ดีใจแล้วกูมีโอกาสแล้วผมมีโอกาสแล้วโคตรสุดดีใจเลยตื่นแต่เช้าไปผมไปแต่เช้าเลยนะแต่เช้าเลยปุ๊บผมก็วันที่ 30 กันยา 2568 ผมไปที่โรงพยาบาลใหญ่ ผมไปเลยฟึบที่โรงพยาบาล ทีนี้ผมก็ไปนั่ง ได้คิวไปพบแพทย์เนาะหมอก็นั่งฟึบอาจารย์นางฟ้าก็โอ้โหท่านจะจำคนได้เหรอคนมันเยอะแยะขนาดนี้เนี่ยพอผมนั่งฟึบท่านก็คลิกคลิกดูเฮ้ยท่านจำได้ ท่านจำได้คนที่เจอกันเมื่อวานใช่ไหมครับครับครับท่านพูดแค่นี้ดูกล้องแป๊บเดียวไม่ถึงนาที ดูตาให้ผม ท่านก็เลยบอกว่า เอางี้ เดี๋ยวหมอจะให้คิว เตรียมตัวดีๆนะ